สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับโมนาอีกแล้วนะคะ วันนี้โมนาก็จะมาทำคลิป reaction เพลงมะลิของ CGM version Dance Practice ฉันไม่รู้จักใครอีกแล้วเอ้ยรู้จัก ชื่ออะไร อ๋อ Fortune Angel รู้จักได้ไง เพราะว่าคู่จงคู่จิ้นกันก็เลยรู้จักนะคะ เราเคยฟังเพลงนี้มาแล้ว ตื่นเต้นอ่ะ เพราะว่าไม่เคยดูเลย ไม่เคยดูอะไรอีกแล้ว จะไป react กัน กดฮะ จะตั้งใจดู pattern สวยนะ เปิดมาคือแบบปังเลยอะเป็นสามเหลี่ยมซ้อนอะ เลิศ เฮ้ยเป็น feel แบบ ผสมดนตรีไทยอะเอ้ยเขาเรียกว่าของภาคเหนือ ดนตรีไทย อุ้ย pattern สวยมากค่ะ แล้วก็ ท่าเหมือนกันเท่ากัน มีคนตัวน้อยอะ น่ารัก แบบตัวเล็กมากเลยอะ โอ้ ท่าสวยมาก พร้อมกันเหมือนกัน วิ่งเยอะด้วย อุ้ยเจอฟอร์จูนแล้ว เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันจนตกใจอะ แรงเท่ากันลายเท่ากัน คู่แน่เลยทั้งคู่แน่ชัวร์ อุ้ยท่าดีอะ เห็นไหมทั้งคู่ ฟอร์เจนฟอร์เจน pattern ไม่เท่ากัน แต่โดยรวมดีนะ ท่าน่ารักมาก เลิศ โห ดีจริงอันนี้ดีจริง เก่งอะเด็กสมัยเนี้ยคือแบบ ยากนะจะทำให้ท่าอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันอะ เพราะมันต้องแบบ มันไม่ใช่ท่าแบบ ล็อกๆอะมันเป็นท่าแบบปล่อยๆนิดนึง จำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเอ็นดูอ่ะ อุ้ยอันนี้มันคือท่าอันเดียวกับท่าคู่เมื่อกี้แต่แค่สลับตำแหน่งกัน เหมือนคนที่อยู่หน้าก่อนก็มาอยู่หน้า ก็มาอยู่หลังทีหลังงงปะสลับกันอะ อุ้ยมีแบบ ภาคเหนือใดๆ โอ้ ว้าว เต้นดีจัง อุ้ยมีแบบเลเวลเห็นปะ โหดโหดโหด ทำไมเราไปอยู่ไหนมาทำไมเราไม่รู้จักเนี่ย เต้าใด ภาษาเหนือ อันนี้คือเขาฝึกหนักอะ ดูก็รู้เลย โหดโหด เออ โอ้ จังหวะการเหวี่ยงแขนคือแบบพร้อมกันอะ โอ้ยเราเอ็นดูแองเจิลมากเลยอะตัวเล็กมาก จบไปแล้วนะคะ อันนี้ดีอันนี้ดีจริง
ท่าส่วนใหญ่นะคะ เป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะเก็บจังหวะยากเหมือนกัน มันเป็นท่าที่แบบจ้ำเยอะ hop เยอะ แบบงงตัวเองมากว่าทำไมไม่เคยดูอันนี้ คือนี้มันดีมากเว้ย ทุกคนต้องไปหาดูนะ
เปิดมานะเป็นภาพสามเหลี่ยมซ้อนกัน แล้วเป็นภาพที่ครีเอทีฟมากเลย ไม่ค่อยมีใครใช้นะ ส่วนมากมันจะเป็นสามเหลี่ยมแถวเดียว แต่นี่คือจะเป็นสามเหลี่ยมที่แบบเป็นสองแถวแบบเนี้ย มันทำให้ส่งคนที่อยู่ตรง center ด้วยเว้ยที่ท่อนแรกนะคะ มันเป็น3คนอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็น V หงาย ก็เป็น pattern ที่ ดีเหมือนกันนะ ก็คือส่งคนที่อยู่3คนให้เด่นขึ้นมาได้ ส่วนมาก CGM เนี่ยเขาเน้นไปเล่นแบบภาพไล่ระดับก็คือแบบเดี๋ยวไปข้างหน้าก่อนบ้างหลังไปหน้าเนี่ยบ่อย
เราเห็นหลายหลายคลิปแล้ว CGM BNK อะไรอย่างเงี้ย แมว
CGM BNK อะไรอย่างเงี้ยใช้เทคนิคแบบเนี้ยบ่อยมาก ทุกคนอะเด่นเท่ากันหมดเลย คือทุกคนเท่ากันสำหรับเราอะเราว่าดีนะ ไม่มีใครมากไปไม่มีใครน้อยไป มันอยู่ในระดับที่โอเคหมดทุกคน ถ้าก่อนที่จะมาฮุกอะที่แบบกระโดดกระโดดมา ไม่เหนื่อยเหรอ <laughs> ยอมใจเลยจริงๆชอบท่าท่อนฮุกนะที่มันแบบผลักแขนเป็นการแยกส่วนของร่างกายได้ดีมากองศาแขนคือเท่ากันหมดเลยจะ 45 ก็ 45 เป็นวงที่มีคุณภาพวงหนึ่งเลยนะคะด้วยความว่า pattern อ่ะมันเป็นหน้ากระดาษมันทำให้เห็นลายของทุกคนชัดเจนงงมากมันเป็นวงแรกที่เราดูแล้ว เป็นจำนวนคนที่มันเยอะแล้วเราดูแล้วมันเหมือนอะเราว่าท่อนคู่ดีนะ มันแบบ synchronize กันดี มีความผสมผสานระหว่างการฟ้อนรำของเหนือ แล้วก็ท่าเต้นแบบประยุกต์ ตรงนี้เขาน่าจะเป็นจุดขายของ CGM คือทุกคนก็เข้าใจใช่ไหมเวลาเราเอารำหรือเอาฟ้อนอะไรมาใส่ในท่าเต้นอะมันก็ต้องน่าเบื่ออยู่แล้วถูกปะแต่เหมือนเขาอะครีเอทีฟท่าทุกอย่างมันดูเป็นเอกลักษณ์ของ CGM ไปเลยอะก็ท่อนคู่ใช่ไหมมันจะมี2ครั้งที่จะต้องเต้นด้วยกันลองสังเกตดีๆเวลาหมุนอะคนนึงจะไปด้านขวา คนนึงจะไปด้านซ้าย แต่พออีกครั้งนึงอ่ะ คนนึงจะไปด้านซ้าย คนนึงจะไปด้านขวา งงไหม ไม่งงเนาะ ศิลปินก็คือต้องจำท่าสองข้าง นักเต้นทุกคนจะรู้ว่าการที่จำท่าแบบท่าเดียวกันแต่คนละข้างอ่ะ เป็นอะไรที่แบบ
ทรมานตัวเองทรมานความคิดทรมานสมองมาก
เทิร์นนะคะ มีแบบจะเบี้ยวข้างๆแบบ นิดๆหน่อยๆ ความห่างไม่เท่ากัน ชอบ CGM ตรงนึงก็คือเขามีการส่งภาพ เดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวขวาจบนะคะ ก็จะเป็นนั่งแถวบนแถวล่างเห็นไหม มีเลเวลอีก ครบจบในวงเดียว จบไปนะคะสำหรับคลิปDance Practice เพลงมะลิของ CGM วงนี้คือเป็นวงที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถไปได้ไกลอีกมากๆ เราไม่ได้ตามด้อมนี้เลยนะ เราไม่ได้ตามวงนี้เลย แต่รู้สึกว่าเรามาดูครั้งแรกแล้วรู้สึกประทับใจมาก วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมหรือรับฟังนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคน